มีหลักธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกัน ในช่วงนี้นะ เป็นหลักธรรมะ ที่เกี่ยวกับ นิพพาน ที่พระบรมศาสดาให้คำจำกัดความเอาไว้นะ ว่าลักษณะของนิพพานธาตุสองชนิด นะเป็นอย่างไรเนี่ยพระองค์ตรัสว่า นิพพานธาตุมีอยู่สองอย่าง นะสองอย่างคือ หนึ่ง สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ และ อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ นะนี่คือนิพพานสอง สองอย่าง นะ นี่ความหมายของ สอุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอย่างไรนะพระองค์ได้อธิบายไว้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้นะเป็นอรหันต์ ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว นะได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงได้แล้วเนี่ยได้บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้วเนี่ย มีกิเลสอันเป็นเครื่องผูกติดให้อยู่กับภพ สิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้ชอบนะแต่อินทรีย์ห้าของเธอยังตั้งอยู่ เพราะเป็นอินทรีย์ที่ยังไม่ถูก กำจัด เธอย่อมเสวยอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจบ้าง ไม่ชอบใจบ้าง สุขและทุกข์บ้างนะความสิ้นไปแห่งราคะโทสะและโมหะของเธออันใด ภิกษุทั้งหลายอันนั้นแหละเราเรียกว่า สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ นะ ส่วนอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ เป็นอย่างไรนะ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นอรหันต์ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงได้แล้ว บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้ว มีกิเลสอันเป็นเครื่องผูกติดอยู่กับภพ สิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้ชอบ ภิกษุทั้งหลายเวทนาทั้งหลายทั้งปวงของเธออันเธอไม่เพลิดเพลินแล้วจักดับเย็นในโลกนี้เอง ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลเราเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ นะ เพราะฉะนั้นสรุปนะนิพพานสองประเภทนะประเภทที่หนึ่งคือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ก็หมายถึง บุคคลนั้นนะเป็นพระอรหันต์มีอาสวะสิ้นแล้ว แต่ ยังมี ชีวิตนะกายนี้ยังไม่แตกทำลายเพราะฉะนั้นเมื่อกายยังไม่แตกทำลายเนี่ย อินทรีย์ห้าก็ยังตั้งอยู่ นะกายยังต้องรับเวทนาสุขบ้างทุกข์บ้างชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างนะ ส่วนสอุปาทิเสสนิพพานธาตุนะ ก็เป็นอรหันต์ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว และเป็นอรหันต์ที่เข้าสู่ ปรินิพพานโดยแท้จริงคือกายนี้ได้แตกทำลายขันธ์ทั้งห้า อันปรากฏอยู่ในกายนี้ได้ถูกทำลายลงสิ้นแล้วนะ นี่คือพระสูตรสั้นๆที่นำมาฝากกันนะในช่วงนี้นะ ขอติดตามพระสูตรสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไปและที่สำคัญนะให้กดติดตามด้วยครับ